อามาโดช้อปปิ้งหกเดือนหกนะครับวันนี้จัดเต็มเลยนะครับในส่วนของ Double Date นะครับมาพร้อมกับของแถมพิเศษแถม double ไปเลยอีกหนึ่งชิ้นฟรีทันทีนะครับวันนี้เนี่ยต้องมาดูกับในส่วนของคอลลาจิคอลลาเจนกระป๋องสีทองนะครับที่หลายคนเนี่ยคงคุ้นเคยว่าเคยจ่ายเงินกันมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะได้สองกระป๋องเล็กแถมสองกระป๋องเล็กนะครับปริมาณจะอยู่ในโหลแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะ up size เป็นสี่กระป๋องใหญ่ให้แล้ว หนึ่งพัน สายแรกครับแถมฟรีกระป๋องที่ห้าไปแบบนี้กลายเป็นแปดแสนมิลลิกรัมนะครับวันนี้ขอเทเทียบไปดูก่อนนะครับนี่ฮะ ห้ากระป๋องใหญ่ แปดแสนมิลลิกรัมปริมาณจุใจแบบนี้แล้วอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ Double Date หกเดือนหกครับให้เลือกฟรีไปเลยไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกระเป๋า canvas นะครับเป็นผ้ากันน้ำอย่างดีก็ฟรีไปเลยหนึ่งใบหรือจะเป็นกระเป๋าผ้ากระสอบก็ได้นะครับหรือจะเป็นหม้อหุงข้าวเข้าไมโครเวฟก็ได้หรือจะเป็นในส่วนของกระเป๋าออกกำลังกายก็ได้ให้ฟรีไปเลยอีกหนึ่งชิ้นนะครับแล้ววันนี้ครับก่อนโทรกันครับขอชงนิดนึงเพราะว่าเป็นพิธีการครับของเราเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะฮะวันนี้ถ้าพร้อมแล้วครับสี่กระป๋องเล็ก up เป็นสี่กระป๋องใหญ่แล้วแถมกระป๋องที่ห้าปริมาณคุ้มจุใจแบบนี้เลือกของแถมฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้านข้างแบบนี้นะครับพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับ หนึ่งพัน สายเท่านั้นโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับวันนี้สี่กระป๋องเล็กครับ up เป็นสี่กระป๋องใหญ่แล้วแถมกระป๋องที่ห้าครับดูกันชัดๆว่านี่คือปริมาณของห้ากระป๋องใหญ่แต่ยังคงจ่ายเท่าเดิมนะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็เลือกรับฟรีไปเลยนะฮะในส่วนของของแถมพิเศษในโอกาส Double Date หกเดือนหกนะครับวันนี้โทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องจดเลขบัญชีจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยโทรมายังไงก็สายไม่ว่างแน่นอนนะครับขอเวลาเพียงยี่สิบนาทีครับพนักงานสองร้อยชีวิตของเราจะโทรกลับหา หนึ่งพัน สายนะครับแล้วก็บอกง่ายๆแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรและวันที่สะดวกอยู่บ้านนะครับให้ของทั้งหมดนี้ไปส่งที่บ้านเลยนะครับแล้วค่อยจ่ายเงินสดหน้าบ้านเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาให้ได้นะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับสี่กระป๋องเล็ก up เป็นสี่กระป๋องใหญ่แล้วแถมกระป๋องที่ห้าปริมาณคุ้มจุใจแบบนี้เลือกของแถมฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้านข้างแบบนี้นะครับพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับ หนึ่งพัน สายเท่านั้นโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับวันนี้สี่กระป๋องเล็กครับ up เป็นสี่กระป๋องใหญ่แล้วแถมกระป๋องที่ห้าครับดูกันชัดๆว่านี่คือปริมาณของห้ากระป๋องใหญ่แต่ยังคงจ่ายเท่าเดิมนะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็เลือกรับฟรีไปเลยนะฮะในส่วนของของแถมพิเศษในโอกาส Double Date หกเดือนหกนะครับวันนี้โทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใครว่ากระบะมีไว้แค่ใช้งาน ไม่เคยมีใครทำ ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ และความคิดที่ว่ารถแบบนี้นั่งไม่สบาย ทั้งหมดคือแรงผลักดันให้เรากล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
อัพไอเทมใหม่ให้ชีวิตปังกลางปีกับ Lazada หกหก เซลล์ใหญ่สุดในกลางปี ลดแรงสูงสุด หก ต่อ คูปองส่งฟรีแจกทั้งวัน
หกถึงแปด มิถุนายนนี้ ไปช็อปเลย
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
แม่เก็บผงซองฟ้าๆไว้ที่ไหน
อยู่ในตู้ ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู ให้รสอร่อยกลมกล่อม ไม่เค็มโดด ชูกลิ่นหอมเครื่องเทศ เจอฟ้าไทยแล้ววันหลังก็ไม่ง้อแม่แล้วสินะ
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars ยี่สิบสี่ ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน เจ็ด วัน
Cars ยี่สิบสี่
Carrier X Inverter Plus แอร์ฉลาดฉลาดสำหรับ smart home ลดอุณหภูมิ
กำลังปรับอุณหภูมิ
ประหยัดไฟท้าพิสูจน์ เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Plus อีกนิด ชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ All New h a v a l Jolion Hybrid เอส ยู วี โอวันติน
สิบเดือนแล้วนะคะคดีอดีต